ค่โปรแกรม 21 Max เฉยๆนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้และเริ่มทำตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นโปรแกรม 21 Max นี้นะครับถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมนะครับอยาก รู้ว่ามันคืออะไรอยากได้ความรู้อยากได้ mindset ดีๆนะครับ วันนี้ สามารถไปกดไลค์นะครับที่เพจ 21 Max Win from Within รบกวนทีมงานดูให้เนาะถ้าขึ้นได้ขึ้นถ้าขึ้นไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เรามีเพจนะครับที่มีชื่อว่า 21 Max หรือว่า 21 Max Win from Within นะครับพิมพ์ชื่อนี้ไปได้เลยนะครับมันจะเป็นเพจที่ บอสจะให้ความรู้นะครับให้ mindset นะครับแล้วก็ให้วิธีการทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ 21 Max Win from Within นะครับซึ่งได้เริ่มโพสต์ไปบ้างแล้วนะครับเป็นเพจที่เราเพิ่งเริ่มทำแต่ว่า มีการโพสต์คอนเทนต์บ้างแล้วนะครับสามารถไปกดติดตามกด follow ไว้ได้เลยแล้วสำหรับคนที่กดติดตามและกด follow นะครับเพจนี้ในไลฟ์นี้เดี๋ยวช่วงท้ายบอสมีแจกรางวัลด้วยสำหรับคนที่กดไลค์และกดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์เพจด้วยนะครับกดไลค์กด follow แล้วกดแชร์เพจนะครับไลฟ์สดนี้ช่วงท้ายบอสมีแจกรางวัลสำหรับคนที่กดไลค์ติดตามแล้วกดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวทีมงานอาจจะขึ้นให้นะครับสำหรับเพจนะครับเพจนี้เลยนะครับตามที่หน้าจอนี้เลยนะครับ ตามที่หน้าจอที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นะครับเพจ 21 Max Win from Within นะครับฝากเข้าไปกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามไว้ด้วยแล้วกด See First ไว้ด้วยอย่าลืมนะครับเวลาที่บอสโพสต์คอนเทนต์หรือว่ามี mindset มีสิ่งดีๆมามอบให้กับพวกเราเนี่ยจะได้เห็นเป็นสิ่งแรกจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคนที่กดติดตามนะครับช่วงท้ายนะครับมีสิทธิ์รับรางวัลที่บอสจะแจกด้วยนะก็ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการพัฒนาตัวเองแล้วก็ต้องการที่จะเข้าโปรแกรมแล้วก็อยากรู้ว่า โปรแกรมใช้ยังไงนะครับแล้วก็รวมถึง มีความรู้ดีๆที่จะคอยบอกอยู่ตลอดนะครับก็ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณเข้าโปรแกรม 21 Max นะครับเราจะได้ทั้งคู่มือนะครับในอนาคตเรากำลังจะมีคู่มือนะครับบอกวิธีการบอก mindset ว่าในแต่ละวันเนี่ยคุณต้องผ่านมันไปยังไงนะครับ ในแต่ละวันคุณต้องผ่านมันไปยังไงเนาะ แล้วในวันนี้ในการที่คุณต้องบอกว่า บางคน ต้องยอมรับว่าบางคนเนี่ยเริ่ม ครั้งแรกนะครับ จากที่อยู่ตรงนี้มา มีเยอะมากๆที่เริ่มโปรแกรม 21 Max แล้วไม่ประสบความสำเร็จ นะครับ มีบางคนมาบอกว่าบอส ผมทำได้แค่5วันเองผมทำได้แค่9วันผมทำได้แค่10วันบางคนบอกบอสผมทำได้แค่3วันเอง นะครับ ซึ่ง มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติต้องบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าการที่เราทำอะไรเดิมๆมาเป็นปี เรามีนิสัยเดิมๆมาเป็นปีเนี่ยมันยากมากกับการที่เราจะเปลี่ยน นิสัยเนี้ยภายในช่วงเวลาที่สั้นๆไม่เป็นไรครับสิ่งหนึ่งถ้าเราเคยเจอประสบการณ์แบบนี้คือถ้าเราเริ่มทำไปสัก3วัน4วัน5วัน หรือกี่วันก็แล้วแต่แล้วรู้สึกว่าเราสกิปแล้วเรามีความซื่อสัตย์กับตัวเองคือเราต้องไปเริ่มวันที่1ใหม่ สิ่งหนึ่งที่บอสอยากให้เราเริ่มต้นพูดกับตัวเองคือ1ไม่เป็นไร มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ เรามีนิสัยแบบเนี้ยไม่เคยทำสิ่งแบบเนี้ยมาเป็นปีอะนะครับ อยู่ดีจะมาเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นธรรมดาที่ใครจะล้มเหลวตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำโปรแกรมนี้นะ บางคนที่ทำได้ยินดีด้วยครับ แต่มีหลายคนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกไม่เป็นไรครับมันคือธรรมชาติของมนุษย์ เริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่ไม่เป็นไร เริ่มรูทีนใหม่นับเริ่มฝึกไปเรื่อยๆเหมือนกีฬากว่าคุณจะเก่งได้กว่าคุณจะขึ้นเป็นระดับโลกอาชีพได้คุณต้องมีการฝึกเช่นเดียวกันนี่คือการฝึกฝน นี่คือการฝึกฝนจิตใจคือการฝึกฝนสิ่งที่มันอยู่ข้างใน วินัย discipline commitment พันธสัญญา การทำต่อเนื่องมันคือการฝึกฝนครับ นะครับ เพราะฉะนั้นครับโปรแกรมนี้นะครับถ้าคุณอยากเรียนรู้ว่ามันคืออะไร นะครับ มีคู่มืออะไรบ้างเริ่มต้นยังไงบ้างนะครับมาเจอผมได้ที่ Happy MPM นะครับ พูดง่ายๆคือโปรแกรมนี้มันจะเปรียบเสมือนโค้ชเปรียบเสมือนเทรนเนอร์เปรียบเสมือนคนที่คอยติดตามความสำเร็จของคุณติดตามความเปลี่ยนแปลงของคุณนะครับโดยที่คุณแทบจะไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับ หรือว่าไปติดตามที่เพจ 21 Max Win from Within ก็ได้นะครับ โปรแกรมนี้จะเปลี่ยนชีวิตยังไงบ้างนะครับ จะเปลี่ยนชีวิตยังไงบ้าง พวกเราลองคิดดูนะว่าที่ผ่านมานะครับ เราพยายามเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนแปลงตัวเองมากี่ปีแล้ว เปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงตัวเองมากี่ปีแล้ว วันนี้มันคุ้มค่าไหม ที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ภายใน21วัน รูทีนที่เราใส่เข้าไป ก่อนที่คุณจะเริ่มลองคิดภาพครับลองหลับตาและคิดภาพตามว่า ถ้าสมมุติเราทำรูทีนที่เราใส่ลงไป ครบ21วันในวันที่22เราจะกลายเป็นคนแบบไหน นะครับ เราจะกลายเป็นคนแบบไหน ถ้าคุณพยายามเปลี่ยนตัวเองมาทั้งชีวิตแล้วคุณยังเปลี่ยนไม่ได้ครับโปรแกรมนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ภายใน20วันนะมันคุ้มค่าหรือเปล่า รูทีนที่คุณทำไป วันที่22ร่างกายคุณจะเป็นยังไง ถ้าคุณรูทีนว่าออกกำลังกายวันละ30นาทีวันที่22ร่างกายคุณหุ่นคุณจะดีขึ้นไหมน้ำหนักคุณจะลดไหม ถ้าคุณเอารูทีนเรื่องงานใส่เข้าไปวันที่22เงินจะขึ้นเงินจะเพิ่มมากขึ้นไหม เรื่องของหน้าที่การงานจะมีการพัฒนาขึ้นไหมเราจะกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นไหมเรียนรู้ขึ้นพัฒนาขึ้นไหมเติบโตขึ้นหรือเปล่า มันคุ้มค่ากับการที่ลองทำ20วันไหมครับ ถ้าคุ้มค่าผมบอกเลยว่าคุณควรเข้าโปรแกรมนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเบื้องต้นนะครับหรือว่าคร่าวๆของโปรแกรม 21 Max Win from Within นะครับคือการทำให้เราสร้างรูทีนที่เราต้องทำในแต่ละวันสร้างนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วทำมันต่อเนื่อง เพราะผมเชื่อว่าคนทุกคนครับถ้าคุณทำอะไรบางอย่างที่มันต่อเนื่องคุณจะประสบความสำเร็จได้ มันไม่เกี่ยวว่าคุณเก่งไม่เก่งมันไม่เกี่ยวว่าคุณมีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์มันไม่เกี่ยวว่าคุณมีเงินน้อยมีทุนน้อยคุณเคยทำหรือไม่เคยทำมันไม่เกี่ยวครับ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะทำอะไรกับทรัพยากรที่คุณมี บางคนไม่ได้มีเงิน บางคนไม่ได้มีทุนใหญ่แต่คุณมีอะไรครับคุณมีความรู้ คุณมีความอดทน คุณมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น คุณทำอะไรกับสิ่งเหล่านี้ได้บ้าง คุณมี connection คุณก็สามารถทำธุรกิจได้คุณก็สามารถทำงานได้จริงไหมครับไม่จำเป็นต้องมีเงินอย่างเดียวบางคนบอกว่าเฮ้ยบ๊อบผมสู้เงินเขาไม่ได้ทุนผมไม่ใหญ่เท่าเขา แต่คุณลองกลับมาดูตัวเองว่าคุณมีอะไร คุณมีความตั้งใจคุณมีความอดทน คุณมีความพยายาม คุณทำอะไรกับมันได้บ้างหรือต่อให้คุณมีเงินน้อยคุณมีทุนน้อยแต่คุณทำอะไรกับทุนนั้นบ้าง เห็นไหมครับมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าใครมีเยอะหรือมีมาก ใครมีเยอะหรือมีน้อยนะครับ ใครมีเยอะมีมากมีอะไรมันไม่เกี่ยวฮะมันเกี่ยวคือว่าคุณทำอะไรกับสิ่งที่คุณมี อันนี้เป็นอีกหนึ่ง keyword ที่ผมชอบมากเลยนะครับ วันนี้หลายคนพยายามมองว่าคนอื่นมีอะไรมากกว่าเราแต่คุณไม่เคยมองกลับมาที่ตัวเราเองเลยว่าเรามีอะไรบ้างแล้วเราทำอะไรกับสิ่งที่เรามี คุณอาจจะมีเงินแค่10,000ในการลงทุนแต่คุณทำอะไรกับ เงิน10,000นี้ นะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าคุณมีเท่าไหร่แต่มันขึ้นอยู่ว่าคุณทำอะไรกับทรัพยากรที่คุณมี นะครับพยายามจำประโยคนี้ไว้ให้ดีนะครับ เราลองกลับมามองที่ตัวเองอย่าไปคาดหวังกับคนอื่น มองกลับมาที่ตัวเราเรามีอะไรบ้างแล้วทุกวันนี้เราทำอะไรกับสิ่งที่เรามี อย่าเพิ่งไปมองในสิ่งที่เราไม่มีมองในสิ่งที่เรามีก่อน นะครับแล้วเราทำอะไรกับสิ่งที่เรามีบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าตัวผมเองทำมาแล้วผ่านมาแล้วผมถึงคิดขึ้นมาสร้างขึ้นมาแล้วก็เอาออกมาให้นักธุรกิจพวกเรา Happy MPM นะครับแล้วก็รวมถึงคนใหม่ที่เข้ามาดูสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะสำหรับผมแล้ว routine บวกกับ action หรือว่าการลงมือทำ แล้วบวกกับความต่อเนื่อง มันคือ success มันคือความสำเร็จ routine บวก action บวก consistency คือ success นะครับหรือว่า นิสัยของเราที่เราทำในแต่ละวันบวกกับการลงมือทำ นะครับแล้วก็บวกกับการทำต่อเนื่องมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จ นี่คือปัจจัยของ 21 Max นะครับคือเขาเรียกว่าอะไรหัวใจหลักของ 21 Max นั่นเอง นะครับที่สร้างขึ้นมาตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยว หลังจากสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะครับเราน่าจะมาเจอกันในการสัมมนาสดหรือว่าคอร์สสดนะครับของ 21 Max Win from Within นะครับซึ่งเดี๋ยว เราจะเข้าใจนะครับเรื่องของเนื้อหาลึกกว่านี้อีกนะครับมีเรื่องของข้อมูลความรู้วิธีการที่มันลึกกว่านี้อีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามกันในเพจ 21 Max Win from Within ได้เลยใครอยากรู้ว่าเดี๋ยวจะมีสอนสดเมื่อไหร่มาเจอผมตัวเป็นๆเนี่ยนะครับเมื่อไหร่มีวิธีการจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่นะครับติดตามได้ในเพจ Win from Within ที่ขึ้นหน้าจออยู่ในตอนนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าต้องเป็นหลังจากที่สถานการณ์โควิดดีขึ้นนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันได้ในเพจนี้นะครับ อ่ะก็หวังว่านะครับข้อมูลวันนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ทำให้ทุกคนรู้จักโปรแกรมที่ผมคิดขึ้นมามากยิ่งขึ้นนะครับ 21 Max Win from Within นะครับเข้าใจมากขึ้นนำไปปรับใช้นำไอเดียในความนำความรู้นำประโยคบางประโยคที่ผมพูดในไลฟ์นี้นะครับไปเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วก็นำไปใช้จริงได้นะครับผมว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตาม 21 Max Win from Within ไปเรื่อยๆนะครับใครมีคำถามอะไรนะครับใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติม สามารถถามมาใน inbox ในเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะคอยตอบกับมือเลยนะครับอ่ะช่วงท้ายนี้นะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจ 21 Max Win from Within นะครับเราจะมีรางวัลมาแจกนะครับมี 2 รางวัลนะครับ เป็น MXProtein นะครับเป็น MXProtein 2 รางวัลนะครับโปรตีนที่ สำหรับคนที่ต้องการมีหุ่น firm มีหุ่น lean นะครับ ทาน MXProtein ของเรานะทานแทนมื้ออาหารได้เลยนะก็จะเป็นรางวัลสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด follow นะครับโอเค นะครับสีดำมาเลยนะครับอ่ะเอางี้ดีกว่าเป็น MXProtein กับแก้ว shaker ของเรา นะกับแก้ว shaker ของเราคู่กันเลยให้คู่กันเลยได้โปรตีนด้วยแล้วก็ได้แก้วด้วยนะครับจะได้ทานชงกันในแก้วนี้เลยนะครับ สำหรับคนที่กดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด follow page นะครับคุณจะได้หลังจากที่คุณตอบคำถามนะคุณจะได้ MXProtein นะครับแล้วก็เป็นแก้ว shaker ทานคู่กันแบบนี้ได้เลยนะครับรับไปเลยคนหนึ่งเต็มๆนะครับ นี่คือรางวัลที่1รางวัลที่2นะครับ จะเป็น เสื้อลาเคลนะครับเสื้อลาเคลรุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่บอสทำออกมานะครับเสื้อลาเคลนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดสวยมากๆเลยใครยังไม่เห็นบอกเลยว่าสวยมากๆนับรับไปเลยนี่เป็นรางวัลที่2นะครับ โอเครางวัลแรกก่อนนะครับเป็น MXProtein แล้วก็แก้ว shaker ได้คู่กันแบบนี้เลยนะคำถามมีอยู่ว่า นะครับคำถามมีอยู่ว่า 21 Max นะครับ 21 Max เนี่ยนะครับ มีกี่เฟส แล้ว แต่ละเฟส มีกี่วัน นะครับที่บอสพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่บอสพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ มีกี่เฟสนะครับแล้วแต่ละเฟสมีกี่วัน นะครับ ขอคำตอบคนที่5แล้วกัน5แล้วกันนะครับ5แล้วกัน แต่ต้องเป็นคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพจนะครับแคปหน้าจอให้ทีมงานได้เลยทีมงานตรวจเช็คได้นะครับ 21 Max เนี่ยโปรแกรมนี้มีกี่เฟสนะครับแต่ละเฟสมีกี่วันบ้างที่บอสพูดไปเมื่อสักครู่นี้ นะครับ ขอคนที่ตอบถูกคนที่5นะครับคนที่5นะสุ่มนะครับสุ่มนะคนที่5นะ แล้วต้องเป็นคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพจด้วยนะครับไม่งั้นจะสุ่มใหม่นั่นเองนะครับ มีกี่เฟสมีกี่เฟสนะครับบอสพูดไปแล้วมีกี่เฟส 21 Max นะครับ รางวัลแรกนะครับเป็น MXProtein กับแก้ว shaker นี้นะครับได้คู่กันไปเลยได้คู่กันไปเลยเนาะ ถ้าทีมงานได้แล้วเช็คให้ด้วยนะว่ากดไลค์กดแชร์เพจหรือเปล่านะครับกด follow หรือเปล่า
คุณพิมวรัตน์ เวียงสิมา
คุณ
พิมวรัตน์
พิมวรัตน์ เลียงสิมานะครับคุณพิมวรัตน์
พิมพ์ว
พิมวรัตน์
ครับผม
เลียงสิมาคำตอบคืออะไรครับ
สามเฟสค่ะ
3เฟสอะไรบ้าง
21
21ครับ
ครับ
แล้วก็30
แล้วก็30
ผิดครับไม่ใช่นะไม่ใช่นะคำตอบไม่ใช่นะครับคำตอบไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่มีใครถูกนะครับคำตอบยังไม่มีใครถูกนะ3เฟส3เฟสนะครับ
คุณอลิสราค่ะคน
ไม่เคย
แล้วก็
คุณนลิศลาครับผม
คุณนลิศลานะครับคุณนลิศลา นะครับตอบมาคือ3เฟส21 max 45 max
สลา
แล้วก็90 max นั่นเองนะครับยินดีด้วยสำหรับคุณเลยนะ
ลิศลาลิศลา
อลิสลา
วลิศลานะครับยินดีด้วยนะครับสำหรับรางวัลแรกนะครับคุณวลิศลา
ณลิสลา
นะ
ณลิศลาขออภัยฮะคุณณลิศลานะครับคุณณลิศลาตอบมาว่ามี3เฟส21 max 45 max แล้วก็90 max นะครับยินดีด้วยนะครับสำหรับรางวัลนะครับ MXProtein แล้วก็แก้ว shaker นำไปทานคู่กันได้เลยเดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อไปยินดีด้วยครับ มาถึงอีกรางวัลหนึ่งรางวัลสุดท้ายนะครับ บางคนบอก4เฟส4เฟสมาจากไหนครับ4เฟสมาจากไหนครับ ผมเพิ่งบอกไป3เฟสเมื่อกี้เองนะครับอ่ะอีกรางวัลหนึ่งอีกรางวัลหนึ่งนะครับ อีกรางวัลหนึ่ง มีอยู่คำหนึ่งที่บอสพูดนะครับมีอยู่คำหนึ่ง ที่บอสพูดตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเลยนะตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเลย ที่บอสบอกว่า ความสำเร็จนะครับความสำเร็จแล้ว การที่เราจะเริ่มต้นความสำเร็จเนี่ยเราต้องเริ่มต้นจาก external success หรือว่า internal success ความสำเร็จเริ่มต้นที่ external หรือ internal external แปลว่าภายนอก internal แปลว่าภายใน แล้วบอสบอกไปช่วงตอนต้นว่าถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณต้องเริ่มต้นจาก external หรือว่า internal คำตอบคนที่10ครับ ขอคำตอบคนที่10ครับ เท่านี้เราอยากประสบความสำเร็จเริ่มต้นจาก external ภายนอกหรือว่า internal ภายใน ขอคำตอบคนที่10ครับรับไปเลยเสื้อลาเค รูปแบบใหม่ที่บ๊อบเพิ่งออกมานะครับ คำตอบคนที่10นะ คนที่ได้คือคุณนริศรา พลภัยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่คนแรก
อ๋อ โอเค
คนที่ได้รางวัลที่สองครับก็คือคุณเจี๊ยบเทนครับ
โอเค รางวัลที่2ครับเสื้อลาเคนะครับเวอร์ชั่นใหม่นะครับคอลเลกชันใหม่นะครับ คุณที่มีชื่อว่าคุณเจี๊ยบ
เจี๊ยบครับ เทน
เทนชื่อ Facebook คุณเจี๊ยบเทนนะครับ
ไก่สิ
คุณเจี๊ยบเทนไก่สิ คุณเจี๊ยบเทนนะครับได้รางวัลเสื้อลาเคนะครับรูปแบบใหม่ไปเลยนะครับตอบว่า internal นั่นเองนะครับคนสำเร็จต้องเริ่มต้นจาก internal หรือว่าข้างในนั่นเองนะก็ยินดีด้วยกับคนที่ได้รับรางวัล2รางวัลนี้นะครับยินดีด้วยนะครับเย้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ผมอยากจะฝากไว้ก่อนที่ผมจะไปนะครับวันนี้อย่าลืมนะครับโปรแกรม 21 Max Win from Within ผมฝากไว้ด้วย ใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทั้งเรื่องของรูปร่าง ความสำเร็จการงานการเงินทุกอย่าง ลองเข้าโปรแกรมนี้ดูนะครับลองเข้าโปรแกรมนี้ดู ซึ่งในวันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากเข้าโปรแกรมนี้รบกวนทีมงานขึ้นภาพมาเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะไปผมฝากทิ้งท้ายไว้กับข่าวดีๆดีกว่าสำหรับคนที่เริ่มต้นใครที่ยังไม่เคยเข้าโปรแกรมนะครับคนที่อยากเข้าโปรแกรม 21 Max Win from Within วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกครับ สำหรับคนที่อยากเรื่องของฟิตหุ่นนะครับลดน้ำหนักนะครับที่ผ่านมาไม่เคยทำได้เลย วันนี้ครับ เรามี challenge ขึ้นมานะครับ Fit and Firm Season 2 นะครับ MXProtein กักตัวไม่กลัวฉุ การแข่งขันชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า 1 ล้านบาท ฟังไม่ผิดครับ 1 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับ คนที่อยากมีหุ่นที่ fit and firm กระชับ ลดน้ำหนักนะครับ แนะนำเข้า challenge นี้ครับ Fit and Firm Season 2 MXProtein กักตัวไม่กลัวฉุ ชิงรางวัลมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท และนี่คือกฎกติกาการแข่งขัน ซึ่งสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ในสื่อของเรานั่นเองนะใน Happy MPM หรือว่าเข้ามาที่บริษัทได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือช่วงโอกาสที่ดีครับ นี่คือช่วงเวลาที่ดีนะครับความสำเร็จทุกอย่างเกิดขึ้นจากการตัดสินใจ และเกิดขึ้นจากทางเลือกของพวกเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นชิงมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทไม่แน่ครับคนคนนั้นอาจเป็นคุณก็ได้ อย่าลืม 21 Max ครับ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วคุ้มค่าไหมกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองภายใน 21 วันนี้นะครับตัวผมเองเป็นกำลังใจให้ ขอให้ทุกคนในปีนี้เป็นปีที่ประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตนะขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงานนะครับอย่าลืมครับเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงวันนี้มันจะส่งผลถึงอนาคตนะครับ แล้วเจอกันใน 21 Max Win from Within ครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
MX.